เพื่อน เมื่อวานนี้เราทำ challenge อะไรกันนะข้าวหอมฮะ
ไปคันเอาขนม
ไปซื้อขนมหนึ่งร้อยบาทในเซเว่นใช่ไหม
กินขนมอยู่
เออกินขนมที่ซื้อมาวันนั้นใช่ไหม วันนี้เราจะทำ challenge ถอดชุด นักเรียนให้เสร็จภายในที่น้ำหมวยนับหนึ่งถึงสามสิบโอเคไหม แต่ว่าวันนี้มันจะยากกว่าเดิม เพราะว่าข้าวหอมมีเสื้อแขนยาวด้วยไง มันจะยากคือนักก็เลยให้สามสิบนาที เอาเอาเลยไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับถึงยี่สิบด้วยนะ
เจ็ดแปด
แม่คะ
ให้ตัวช่วยได้เก้า
แม่คะช่วยหน่อย
สิบ
ใกล้ๆแม่เลย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบสี่เวลา
กางเกงด้วยสิบห้า
เก้าสิบห้า
เอาของไปไว้ด้วยเนี่ย ไว้ที่ซักอะแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่มีเวลาสามสิบนาทีสิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่คืออะไรอ่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด
สีอะไร ดูปากแม่สิ
สิบเก้า
สีม่วง
แต่ครบเวลาแล้วนะยี่สิบต้องใส่ชุดด้วยนะ ชุดใหม่อ่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามจะไม่ทันแล้วเนี่ย เสื้อก็ยังไม่ใส่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ใกล้แล้วนะจะไม่ทันแล้วเนี่ย จะทันไหมเนี่ย
ไม่ทันอ่ะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้าสามสิบเหรอ
อืมยี่สิบเก้าหนึ่งนาที
แม่ไหลช่วยหน่อย
สาม
โอ้โหผมอะไรวะเนี่ย
สามสิบครึ่ง
เปิดพัดลมสิ มันร้อน
หมดเวลาแอดแอดข้าวหอมไม่ผ่าน challenge
แล้วก็กบไปจะไปต้นมาแต่
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอ challenge มันใหม่นะคะข้าวหอมอีกนิดเดียวก็ชนะแล้วใช่ไหม เอาไว้เกมใหม่เนาะ เดี๋ยวมันยังมีอะไรอีกนะทำการบ้านใช่ไหม
โอ๊ย
อีก challenge หนึ่งมันต้องทำได้แน่เลย อ่ะ รอดูนะ